เห็นท่านพี่เมื่อกี้เนี้ยข้าก็ใจสลายเพราะข้าได้ยินแต่คำว่าไผ่แล้วก็หลิวอ่ะแต่ใจของข้านั้น มันหลอกตัวเองไม่ได้พระเจ้าค่ะข้าก็เลยรู้สึกว่า
เป็นลิเกที่กินพื้นที่มาก
ผู้หญิงเขาก็ต้องเล่นตัวหน่อยสิ
อ๋อ
ไม่เขาเรียกว่าการใช้พื้นที่เป็น
เออ
จ้ะ
ข้าก็เลยรู้สึกว่า วันนี้พอจะเป็นวาสนาของข้าได้ไหม
อ๋อ
ถ้างั้นเอาพวงมาลัยมาเลย
ได้เจ้าค่ะ ถ้าคว้าได้ก็มาเลยเจ้าค่ะ
โอ้โห
โอ้โห ยืนเฉยๆก็สูงอยู่แล้ว เฮ้ย
กลับมาก่อนเจ้าค่ะ
ยัง
เฮ้ยกูดูเริ่มไม่เป็นราชบุตรแล้วว่ะ
เป็นอะไร
จ้องเหมือนอะไรจะสักอย่างนึงอะ
เขาจะกระโดดไง
ไม่อยากจะพูด
มาเจ้าค่ะพอไหมเจ้าค่ะ
ถามนิดนึง
ค่ะ
ตอนเด็กๆพ่อแม่เอาอะไรให้กินหรือป้อนถั่วงอกหรือเปล่าสูงขนาดนี้
ข้าตีพ่อตีแม่ปล่อยเจ้าค่ะ
นี่ไม่ใช่เป็ด
อ๋อ ไม่ใช่เป็ด
โอ้โหองค์หญิงไม่ใช่เป็ดจ้ะ
เออองค์หญิงบอกกินนม
ขอโทษค่ะ
ดูดิ
ก็ได้
ขอโทษเจ้าค่ะดื่มนมพระเจ้าค่ะ
ตาย คนน่ะ อำตัวเองได้ด้วย
ข้าไม่อยากเล่นตัวแล้วเสียเวลา
และแล้วก็สมหวังไปอีกหนึ่งคู่ครับอ๋อหน้าฝ่าบาทฝ่าบาทต่อหน้าประชาชนมากมายพะยะค่ะ
ไม่ได้หรือ
ไม่ได้ต้อง2 ต่อ 2ในห้องเท่านั้น
ได้เจ้าค่ะไปเถอะบ๊ายบายนะไผ่ริ้ว